ครับสวัสดีเพื่อนๆผู้รักรถไฟและผู้รับชมที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมจ่าบอลคนรักรถไฟนะก็มาอยู่ที่สถานีรถไฟโคกสลุงนะสถานีโคกสลุงก็อยู่ที่ตำบลโคกสลุงอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีนะ ซึ่งสถานีแห่งนี้ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวที่พวกเราเนี่ยน่าจะรู้จักกันอยู่ไม่ไกลนะก็คือบริเวณ จุดชมวิวรถไฟลอยน้ำนะซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดัง ที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จังหวัดลพบุรีนะ วันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีที่ผมได้มีโอกาสมารีวิว ทางรถไฟลอยน้ำให้เพื่อนๆได้ชมนะ ซึ่งวันนี้ผมก็นั่งขบวนรถด่วน 75 มาลงที่โคกสลุงนะแล้วเดี๋ยวก็ อาจจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดู จุดชมวิวรถไฟลอยน้ำซึ่งอยู่ไม่ไกลจากสถานีนะ ตรงไปทางนู้นนะครับผม โอเคนะเราก็ดูบรรยากาศที่สถานีโคกสลุงไปก่อนนะ นี่ก็นี่นะบรรยากาศสวยงามนะ นี่ครับรอบๆก็มีหมู่บ้านนะครับผม อย่างวันนี้ลมเย็นสบายนะ ก็ บริเวณโดยรอบสถานีเนี่ยก็มีการประดับตกแต่งเหมือนเป็นมุมถ่ายรูปหลายมุมนะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดมาเนี่ยก็สามารถที่จะมาถ่ายรูป เช็คอินกันได้นะครับผมนี่นะ ก็มีรูปเป็นหัวรถจักร GA นะครับผม <laughs> นี่นะ โอเคนะครับก็เดี๋ยว เราก็จะพาไปดูที่จุดชมวิวนะแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีขบวนรถท้องถิ่นผ่านมาหนึ่งขบวนนะแล้วก็อาจจะได้ชมบรรยากาศรถไฟลอยน้ำกันนะ นี่ก็เป็นด้านหน้าเป็นสถานีตำรวจภูธรโคกสลุงนะ นี่นะครับ นี่ตัวอาคารสถานีนะครับผม โอเคนะครับแล้วก็มาดูมุมถ่ายรูปต่างๆของสถานีกันก่อนนะ นี่นะครับก็มีการจัดเป็นเก้าอี้นั่งไว้สวยงามเลยนะครับผม เพื่อให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมาเช็คอินถ่ายรูปกันนะ ฮักนะโคกสลุง นี่นะก็ เราชมบรรยากาศไปก่อนในช่วงที่รอรถไฟมานะครับ วันนี้โชคดีมากนะวันนี้อากาศไม่ร้อนนะ <laughs> ผมเนี่ยอุตส่าห์โอ้โหเตรียมร่มเตรียมอะไรมาอย่างดีนะเพื่อที่จะ save อุปกรณ์การถ่ายทำนะ ก็จะได้มีคลิปมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับผม สถานีนี้ก็เงียบสงบนะ จริงๆก่อนถึงสถานีโคกสลุงเนี่ยรู้สึกว่า น่าจะผ่านสะพานที่ลอยน้ำเนี่ยประมาณสัก3สะพานนะถ้าผมจำไม่ผิด แต่ถามเจ้าหน้าที่ที่สถานีเมื่อกี้นะเขาบอกว่าจุดชมวิวก็จะอยู่นะถัดไปด้านหน้านะ ก็สำหรับสถานีโคกสลุงเนี่ยก็จะอยู่ระหว่างสถานีแก่งเสือเต้นแล้วก็สถานีสุรนารายณ์นะ นี่นะสำหรับทางนี้ก็เข้ากรุงเทพนะแล้วก็ ทางนี้ก็จะขึ้นอีสานนะ สถานีแห่งนี้เนี่ยก็อยู่ในเส้นทางสายชุมทางแก่งคอยชุมทางบัวใหญ่นะ โอเคนะเดี๋ยวเราไปต่อกันนะ นี่นะเมื่อสักครู่ที่พี่เจ้าหน้าที่สถานีเขาบอกก็คือจากตรงสถานีเนี่ยก็เราก็เดินตรงไปทางนั้นนะก็ไปไม่ไกลเดี๋ยวก็ผมจะขออนุญาตตัดภาพไปที่บริเวณจุดชมวิวเลยแล้วกันนะ นี่นะครับเพื่อนๆนะตอนนี้ผมก็เดินมาถึงบริเวณจุดชมวิวแล้วนะซึ่งมีลักษณะเป็นสะพานแล้วก็โค้งสวยงามเลยนะครับผม โอ้อันซีนสุดๆไม่น่าเชื่อเลยนะ ก็บริเวณด้านล่างเนี่ยมีรถของนักท่องเที่ยวจอดเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับผมแล้วก็ตรงจุดนี้ก็จะมีเครื่องกั้นทางรถไฟ1จุดนะ นี่นะเดินมาจากสถานีโคกสลุงนะ สถานีโคกสลุงก็เป็นอาคารตรงนั้นนะครับผม เดินมาประมาณ 400-500 เมตรก็ถึงแล้วนะครับผม นี่นะบรรยากาศโดยรอบๆก็เดี๋ยว ถนนเส้นนี้ก็สวยงามนะนี่นะ ก็เห็นวิว เขื่อนป่าสักนะ ก็เดี๋ยวข้ามไปที่จุดชมวิวเลยนะครับผม นี่นะก็เดินมาถึงบริเวณหัวสะพานแล้วนะ แล้วก็ทางด้านล่างที่จอดรถของนักท่องเที่ยวเนี่ยรู้สึกว่าจะมีพวก ร้านน้ำร้านพวก อะไรของผลไม้ชาวบ้านเนี่ยมาขายประมาณอยู่ 2-3 ร้านเนะเท่าที่ผมมองเห็นนะ ก็ ตรงจุดนี้นะก็จริงๆไม่มีพวกร้านอาหารหรือว่าไม่มีอะไรขายนะจริงๆก็ ถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวนะก็แนะนำให้เตรียมเสบียงมานะวันนี้ผมก็ ก่อนมาก็ซื้อขนมปังแล้วก็น้ำจากเซเว่นมานะ พร้อมแล้วนะสำหรับการมาถ่ายทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมนะครับผม แล้วก็มาเดินดูบรรยากาศกันเลยเนาะนี่นะ เดินไปตามรางนี่แหละ เดี๋ยวก็ช่วงเที่ยงกว่าๆเนี่ยก็จะมีขบวนรถท้องถิ่น ขบวนที่439นะ ชุมทางแก่งคอยชุมทางบัวใหญ่ก็จะผ่านจุดนี้นะครับผม เนี่ยก็เดินชมกันไปนะ นี่นะเรามาอยู่กันใกล้ๆเลยนะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับผมตรงนี้ก็ลมแรงมากนะรู้สึกว่าแบบเนี่ย น้ำเป็นคลื่นเลยนะเหมือนอยู่กลางทะเลยังไงก็ไม่รู้ <laughs> แล้วก็บริเวณตรงนู้นนะครับผมก็เห็นเป็นทิวเขาสวยงามนะ นี่นะครับคือที่มาของคำว่ารถไฟลอยน้ำเนี่ยก็คือว่าเราอยู่บนรางรถไฟเนี่ยแล้วก็มองไปรอบๆนะมันก็เหมือนกับเราอยู่บนน้ำนะ ถือได้ว่าเป็นเส้นทางรถไฟแล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสุดอันซีนเส้นทางหนึ่งของประเทศไทยนะ ก็มีชาวบ้านมายืนตกปลากันด้วยนะครับผม <laughs> ถือได้ว่าเป็นวิถีชีวิตเนี่ยแล้วก็บรรยากาศ พื้นเพของที่นี่นะ นี่นะตอนนี้ก็ยืนอยู่กลางสะพานนะ ก็มีนักท่องเที่ยวเนี่ยมายืนถ่ายรูปกันด้วยนะครับผม ก็นี่นะเดินอยู่ บริเวณกลางสะพานแล้วนะครับผมก็ นี่นะมองไปรอบๆเนี่ยก็มีแต่น้ำแล้วก็ภูเขาอยู่ไกลๆนะ ก็ เคยเห็นแต่ในรีวิวนะผมใน Facebook ใน YouTube เนี่ยวันนี้มาเห็นด้วยตาตัวเองจริงนะก็ถือว่าโอ้โหทึ่งมากๆเลยนะเป็นเส้นทางรถไฟที่สวยอีกทางหนึ่งเลยนะครับผม ก็วันนี้อากาศเย็นด้วยนะวันนี้ไม่ร้อน อย่างที่ผมบอกนะทีแรกเนี่ยผม เตรียมร่มมาพร้อมเลยนะเพื่อที่จะเซฟอุปกรณ์ถ่ายทำของผมนะจะได้ไม่ร้อนแล้วก็ คลิปจะได้ไม่ตัดนะก็จะได้มีคลิปสวยๆนะให้เพื่อนๆได้ชมนะ วันนี้ก็ถือว่าผิดคาดนะเพราะว่าอากาศเย็นมากนะครับผมร่มที่เตรียมมานี่ไม่ต้องใช้เลยนะ นี่นะบรรยากาศ ก็เดินพ้นเขตนักท่องเที่ยวมานะครับผมก็อาจจะได้ถ่ายได้สบายหน่อยนะ เดี๋ยวเราก็รอช่วงเที่ยงช่วงที่จะมีขบวนรถไฟเนี่ยผ่านมาเราก็จะได้ชมวิวสวยๆกันนะ เป็นไงครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ขออนุญาตโชว์หน้าตัวเองสักหน่อยนะ <laughs> ก็ยืนอยู่บริเวณนี่นะกลางสะพานนะ ก็ให้ดูกันนะ หวังว่าเพื่อนๆทุกท่านเนี่ยก็คงจะชอบนะ แล้วก็ขอแนะนำว่าถ้ามีเวลาเนี่ยก็ลองหาเวลามาก็ได้นะ โดยเฉพาะช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงมกราคมเนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่น้ำในเขื่อนเนี่ยเยอะมากๆนะครับผม แล้วก็ การรถไฟเนี่ยก็จะมีจัดขบวนรถนำเที่ยวเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะ หรือที่เรารู้จักกันก็คือรถไฟลอยน้ำนะเพื่อนๆก็สามารถที่จะติดตามข่าวกันได้นะ แต่วันนี้เนี่ยผม คือช่วงโควิดมันยังไม่มีขบวนรถนำเที่ยว วันนี้ผมก็ถือโอกาสนั่งขบวนรถด่วนที่ 75 มาเองนะครับผม แล้วก็มารีวิวบรรยากาศให้เพื่อนๆชมนะ ถ้าเพื่อนๆจะมาขบวน 75 ก็ได้นะ ก็ ซื้อตั๋ว แล้วก็ ปลายทางเนี่ยก็คือมาลงที่สถานีโคกสลุง แล้วก็เดินมาตรงจุดนี้นะซึ่งอยู่ไม่ไกล จุดนี้นะเป็นสะพานที่น่าจะเป็นจุดชมวิวที่สวยที่สุดในบรรดา 4 สะพานนะครับผม น่าจะเป็นเช่นนั้นนะ ก็คิดว่าเป็นจุดที่ขบวนรถนำเที่ยวเนี่ย มาจอดให้นักท่องเที่ยวถ่ายรูปด้วยนะ ก็ยังไงปีนี้ก็รอติดตามกันว่าจะมีขบวนรถนำเที่ยวหรือเปล่านะครับผม บรรยากาศนะ เป็นไงครับเป็นโค้งสวยงามเลยนะ ก็ช่วงนี้ก็ยังมีเวลาถ่ายรูปเล่นได้นะครับผมก่อนที่ขบวนรถท้องถิ่นจะมานะ ก็ โชว์หน้าตัวเองพอแล้วนะครับผมก็แป๊บเดียวนะเดี๋ยวก็ถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆชมต่อ <laughs> เพื่อนๆครับและตอนนี้ก็ถึงช่วงเวลาที่เรารอคอยนะช่วงเวลาที่จะมีรถไฟวิ่งผ่านบริเวณสะพานลอยน้ำแห่งนี้นะ มาแล้วครับขบวนรถท้องถิ่น 439 ชุมทางแก่งคอยชุมทางบัวใหญ่นะมาแล้วครับผ่านสะพานลอยน้ำนะ ดีเซลราง RHN นะสุดยอดครับ สุดยอดครับโอ้โหเปิดหวีดเลยฮะ โอ้โห สุดยอดแห่งความแรงนะ ก็เข้าโค้งนะครับผม ต้องบันทึกภาพไว้สักหน่อยนะ นานๆมีโอกาสมาสักครั้งนะครับ นี่นะก็ถือได้ว่าเป็นช็อตเด็ดเลยนะสำหรับการมา เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ต้องมาดูรถไฟลอยน้ำนะ ก็ผ่านไปแล้วครับ ออกจากสถานีโคกสลุงนะแล้วก็ผ่านบริเวณจุดชมวิวแห่งนี้นะ เดี๋ยวเราก็ มาดูบรรยากาศกันต่อนะก่อนที่เราจะจบคลิป โอเคนะครับผม ก็ตอนนี้ก็ได้หาอะไรกินเสร็จเรียบร้อยนะผมก็อิ่มแล้วแล้วก็มีแรงที่พร้อมจะเดินทางกลับนะ ก็ก่อนกลับก็พาเพื่อนๆมา ลิ้มรสบรรยากาศการเดินบนสะพานนะ สะพานกลางน้ำที่เราเรียกกันว่ารถไฟลอยน้ำนี่นะ ก็ก่อนที่เราจะจบคลิปนะนี่ก็เป็นช่วงท้ายๆก็เดินกลับไปทางสถานีโคกสลุงนะแล้วเดี๋ยวเราก็ อาจจะไปปิดคลิปบริเวณตรงต้นสะพานนะครับผม ที่เป็นจุดชมวิวนะ นี่ก็บรรยากาศ ช่วงนี้ก็รถไฟผ่านไปแล้วนะแล้วก็สามารถเดินได้นะ ถ้าเพื่อนๆจะมาหรือว่าจะถ่ายรูปยังไงก็ขอให้ลองเช็คตารางเวลารถไฟดูดีๆนะว่ามีขบวนไหนผ่านมาช่วงกี่โมงบ้างก็ เพื่อความปลอดภัยนะแล้วก็ อาจจะได้หาถ่ายรูปสวยๆกันด้วยนะ นี่ก็ช่วงบ่ายๆก็ยังมีนักท่องเที่ยวนะผม มายืนถ่ายรูปแล้วก็ชมบรรยากาศกันนะ ก็อย่างที่บอกนะวันนี้อากาศไม่ร้อนนะก็ มาถ่ายรูปกันสบายเลยนะครับผม <laughs> นี่นะบรรยากาศดีมากนะเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ นี่น้ำนี่ลมก็แรงนะสังเกตได้จากลักษณะน้ำที่เป็นคลื่นเลยนะเหมือนทะเลเลย บรรยากาศฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะ ถือได้ว่าวันนี้ประทับใจมากนะที่มาที่นี่ครั้งแรก แล้วก็เชื่อว่าเพื่อนๆก็คงจะชอบเช่นกันนะ เดี๋ยวเราไปเจอกันตรงต้นสะพาน นะครับก็จบกันไปสำหรับคลิปการรีวิวมาเที่ยวทางรถไฟลอยน้ำนะเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ที่จังหวัดลพบุรีนะ ซึ่งก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังที่หลายๆคนรู้จักกันดีนะไม่ใช่เฉพาะพวกเราคนรถไฟอย่างเดียวนะ วันนี้ผมก็ได้ถือโอกาสมาทำคลิปเป็นที่เรียบร้อยนะแล้วก็ ให้เพื่อนๆได้ชมด้วยนะผมก็หวังว่าเพื่อนๆทุกท่านนะคงจะประทับใจในการรีวิวนี้นะแล้วก็ถ้ามีข้อผิดพลาดบกพร่องประการใดนะครับก็ขออภัยณที่นี้ด้วย แล้วเดี๋ยวยังไงเราก็จะมาพบกันในคลิปถัดไปนะวันนี้เราก็ทิ้งท้ายกันด้วยบรรยากาศสวยๆบริเวณนี่นะต้นสะพานทางรถไฟลอยน้ำนะ ซึ่งก็มองเห็นวิววันกว้างใหญ่ไพศาลแล้วก็เป็นทางโค้งนี่นะ มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากนะครับผม ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านอีกครั้งหนึ่งสำหรับการติดตามและรับชมนะ ยังไงถ้ารักกันชอบกันนะก็ฝากกดติดตามนะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม นี่นะบรรยากาศเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะ เส้นทางรถไฟลอยน้ำ ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับแล้วพบกันในคลิปหน้ากับผมจ่าบอลคนรักรถไฟนะ วันนี้สวัสดีครับ